สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มา Update ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ Luna Classic กันนะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวเด็ดๆเลยก็คือ Luna Classic นั้นมีการคาดการณ์ราคาเจ้าตัว Luna Classic นะครับออกมาว่าจะพุ่งไปสู่ 1 บาทในปี 2025 ที่จะถึงนี่นั่นเองนะครับหรือว่าอีก 2 ปีข้างหน้า และจะเป็นไปได้ไหมว่าจะพุ่งไปไวมากกว่านั้น เดี๋ยวเรามาดูข่าวสารกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดู Luna Classic ใน Crypto Bubble นะครับวันนี้ก็เป็นสีแดงๆนะครับ เมื่อเช้านะครับเขาได้ทำการพุ่งไปถึงนะครับ 0.03 ตัว 103 ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับ แล้วก็ตอนเที่ยงๆนะครับ หรือว่าช่วงเวลา 11 นาฬิกานะครับเขาก็ร่วงลงมาอยู่ที่ 0.04 ตัว 959 นั่นเองครับ และณเวลานี้นะครับอยู่ที่ 0.04 ตัว 910 นั่นเองครับ ก็ยังคงสวิงขึ้นและสวิงลงนะครับลำดับของเขาอันดับของเขาอยู่ที่ 71 นะครับ ก็ถือว่ายังคงสถานะไว้อยู่ใน 1 สัปดาห์ใน 1 สัปดาห์นะครับเขาพุ่งบวกไปถึง 17.3% เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในระยะเวลา 1 ชั่วโมงนะครับเขาก็พุ่งไปถึง 0.8% นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เป็นปัจจัยต่อเหรียญคริปโตทั้งหมดนะครับ ไม่ว่า Bitcoin Altcoin เหรียญมีมแม้กระทั่งเหรียญ Luna Classic ก็มีผลนะครับ นั่นก็คือการ halving นะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าดาวกันว่าถ้า Bitcoin halving แล้ว Luna เราจะพุ่งไปสู่เท่าไหร่นะ อันนี้อีก 1 ปีนะครับก็จะเหลือเวลาอีก 322 วันนะครับ ตอนนี้ราคา Bitcoin อยู่ที่ 917,000 บาทต่อ1 Bitcoin นั่นเองครับ แต่ถ้าเขา halving นะ Bitcoin จะเหลือครึ่งนึงเหมือนคริปโตทุกตัวก็ราคาน่าจะเพิ่มขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาดูกระแสของตลาดตัว Bitcoin กันบ้าง Bitcoin นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงโซนของ Neutral นะครับ ก็ถือว่ายังเป็นช่วงที่ก้ำกึ่งนะครับ หรือว่ามีความนิยมหรือว่าการเข้าถึงคริปโตนั่นเองนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังมีกระแสของทั้งกลตและ Exchange ต่างๆนะครับที่มีปัญหากันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับ Luna Classic กันเลยดีกว่า วันนี้นะครับวันที่ 9 นะครับก็ทำการ burn ไปมากถึง 55 ล้านเหรียญ Luna Classic เลยทีเดียวครับ แล้วก็เมื่อวานสรุปของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเขาสามารถเผาไปได้มากถึง 86 ล้าน Luna Classic ครับ ก็ถือว่าเป็นการเผาหลักหมื่นล้าน ไม่ใช่หมื่นล้าน 50 ล้าน หลัก 50 ล้านอยู่นะครับ ก็ยังอยู่ใน rate ที่ burn อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มาดูส่วนที่เป็นปัจจัยเกี่ยวกับของ Luna Classic เลยดีกว่า วันนี้นะครับวันที่ 9 นะครับ ก็เจ้าตัว USTC ก็ burn ไปถึง 21,177 USTC นั่นเองครับ เมื่อวานเขาได้ burn ไปมากถึง 42,775 USDC เช่นกันครับ ส่วนตัว Staking นะครับ เหลืออีก 2,000 ล้าน Luna Classic นะครับ จะเข้าสู่1 trillion แล้วนะครับ ก็คงไม่นานครับ เพราะว่ายอด Staking มันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วตอนนี้ตัว Ratio นะครับอยู่ที่ 14.57% นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว Status ดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้จะบอกรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ Total Supply นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 6.8 billion นะครับ หรือว่า 6.8 ล้านล้าน LUNC นะครับ ก็มีการ burn ไปถึง 77 ล้าน Luna Classic นะครับ ในช่วงเวลา 1 วัน แล้วก็มีการเข้ามา Staking เพิ่มอีก 213 Luna Classic นะครับ ล้านนะครับ 213 ล้าน Luna Classic นะครับ ก็ถือว่ามีคนนำเหรียญ Luna Classic มา Staking เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ Total Transaction นะครับ การใช้งานของเหรียญ Luna Classic นั้นก็พุ่งสูงไปถึง 348,102 transaction ไปแล้วนะครับ ก็ถือว่ามีการเข้าใช้งานใน chain ของ Luna Classic อย่างต่อเนื่องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราดูกันครบแล้วเนาะ เจ้าตัว Burn Luna Burn Tracker นะครับ ตัวนี้ก็เรามาดูตรงนี้ดีกว่า เขามา burn ต่อเนื่องได้มากสุดนะครับ ต่อ 1 วันนะครับ 1 วันเขาสามารถ burn ได้มากสุดถึง 133 ล้าน LUNC เลยทีเดียวนะครับ ถ้านับจากย้อนหลัง 7 วันนะ แล้วก็เฉลี่ยออกมานะครับ ก็ถือว่ายังมีการ burn หลักล้านอยู่นะครับ แต่เมื่อ 2-3 วันก่อนที่ผ่านมามันมีค่าเฉลี่ยมากถึง 200 ล้าน LUNC เลยนะครับ มากเป็นการ burn ต่อเดือนต่อวันสิ ต่อวันที่มากมากพอสมควร แต่ตอนนี้ก็ลดลงนะครับ ก็มีกระแสข่าวหลาย ๆ กระแสเนาะเกี่ยวกับโลกคริปโตเลยทำให้นักลงทุนอาจจะรู้สึกไขว้เขวนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูข่าวกันเลยดีกว่านะครับ ดูไปพร้อม ๆ กันนะครับ เป็นทวิตเนาะเป็นทวิตของ LUNC Burn Army นะครับเขาได้ออกมาขอบคุณ Validator นะครับถ้าขอบคุณมาก ๆ ที่ให้ความร่วมมือ หรือในการช่วยเหลือในการตรวจสอบทั้ง Proposal ทั้งการ Staking ต่าง ๆ นะครับ ก็ได้ออกมากล่าวขอบคุณในการสนับสนุนเจ้าตัว Luna Classic นะครับ เพื่อให้เขากลับสู่มูลค่าที่เขาควรเป็นนะครับ อาจจะเป็น 1 ดอลลาร์ 10 ดอลลาร์ หรือว่า 100 ดอลลาร์ก็ได้นะครับ ดูกันเป็นข้อๆนะครับ เขาก็พูดมาอย่างต่อเนื่องนะ ก็บอกว่าการ testnet เนี่ยที่จะเข้ามาอัปเกรดในการทดสอบนะครับ จะทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไร แล้วก็จุดบกพร่องมันมีอะไรบ้าง สิ่งปัจจัยสำคัญมากที่สุดก็คือผู้ตรวจสอบนะ ผู้ตรวจสอบจะต้องยังไงล่ะ เข้าใจเรื่องกระบวนการทั้งหมด รวมถึงการอัปเกรดทั้งตัว Mainnet และตัว Testnet ว่ามีจุดไหนที่ผิดพลาด และสามารถเข้ามาบ่งบอกหรือว่าชี้นำเนาะชี้แนะมากกว่า ชี้แนะ dev นะครับว่าเฮ้ยตัวนี้มันมีปัญหานะ ตัวนี้มันควรแก้ไขนะ ก็สามารถช่วยเหลือชุมชนไปได้มากนะ ก็ถือว่า Validator เนี่ยเป็นส่วนสำคัญเนาะเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนของชุมชนนั่นเอง ก็จะมีกลุ่มชุมชนเหมือนหัวหน้าหมู่บ้านนะครับ หัวหน้าหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านก็ออกมาพูดมาโหวตแทนลูกบ้านนั่นเอง ลูกบ้านก็ไม่ใช่ใครนะคนอย่างเราๆเนี่ยแหละได้ออกมาส่งตัวแทนเป็น Validator ต่างๆนะครับ แล้วก็อีกข้อนะครับ หากคุณใช้โปรแกรมตรวจสอบบน Luna Classic นะครับ เขาบอกว่าอาจจะมีปัญหานิดหน่อยในช่วงที่ทำการอัปเกรดเนาะ อัปเกรดตัวเวอร์ชันนะครับก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ ก็ไงตัว Testnet ก็ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ตัว Mainnet ก็น่าจะตามมาเร็วๆนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข่าวสำคัญดีกว่า ตัว Price Prediction นะครับของเว็บ Finance Shoot นะครับถ้าอ่านชื่อเว็บผิดก็ขออภัยนะครับ Finance Shoot นะครับ การทำนายราคาของ Luna Classic นะครับ LUNC เขาจะทำนายปี 2023 25 30 40 และ 50 เป็นต้นไปเลยนะครับ เขาบอกว่าเราได้ทำการวิเคราะห์เนาะและคาดการณ์เจ้าตัวราคา LUNC นี่นะครับ มาตามช่วงระยะเวลา แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จักเจ้าตัว Luna Classic กันบ้าง เพื่อนๆ หลายๆ คนก็คงเข้าใจเนาะว่า Luna Classic นั้นมันมาจากเหรียญที่มีชื่อว่า Luna มาก่อน ก่อนหน้านี้เขาเป็นบล็อกเชนนะครับ Open Source สำหรับการชำระเงินและธุรกรรมต่างๆนะครับบนระบบนิเวศของ Terra นะ ส่วนใหญ่แล้วโครงการของเขามันมีเยอะมากเลยนะครับ ที่เข้ามาจอยในตัว Terra มากถึง 100 โครงการ หลักๆก็จะมี DeFi NFT แล้วก็เว็บ 3 นะครับ พอเกิดการล่มสลาย หรือว่ามีปัญหาในปี 2022 เนาะเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อจาก Luna Terra Luna กลายเป็น Terra Classic นะครับ เพื่อฟื้นฟูบล็อกเชนกลับขึ้นมาสู่สภาพปกติให้เร็วมากที่สุด เพื่อช่วยเหลือนักลงทุนที่ได้รับผลกระทบจากการล่มสลายที่เกิดขึ้นมานะครับ จากข้อมูล Market Cap นะครับ จาก Coin Market Cap นะครับ Terra Classic ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ใน 50 อันดับแรกของคริปโต และจดทะเบียนบนแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนคริปโตนิยมอย่าง Binance Coinbase MEXC แล้วก็ CoinWu W มันมีกระดานเทรดเยอะแยะมากมายครับ ที่เข้ามาซื้อ Luna Classic ได้นะครับ ก็เยอะอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดจริง ๆ ดีกว่าว่าเขาเริ่มต้นเมื่อไหร่ เรามารู้จักภาพรวมของ Terra Luna กันดีกว่านะ เหรียญปกติแล้วเขาจะเรียกว่า Terra หรือว่าเหรียญ Luna Classic นะ ที่จริงแล้วสัญลักษณ์ที่เป็นลูกกลมๆเนี่ยเขาเรียกว่า Lun แล้วก็ได้ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี 2018 นะครับ บนเว็บไซต์ Terra Money ก็บ่งบอกอย่างชัดเจนแล้วนะว่าเกี่ยวกับเงินนะครับ อุปทานทั้งหมดตอนที่เขากลายเป็น Luna Classic อยู่ที่ 6.8 ล้านล้าน Luna Classic นะครับ โดยมูลค่าทางการตลาดนั้นจะอยู่ที่ 41 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ราคาของเขาสูงสุดในเมื่อวันที่ 5 เมษายนปี 2022 นะครับ ก่อนที่เขาจะมีการล่มสลายหรือมูลค่าลดลงอย่างหนักหน่วงนะครับ จากเหตุการณ์ทั้งของ FTX เนาะหรือว่าคุณแซมแบงก์แมนฟรายที่กำลังเป็นประเด็นอยู่หรือว่าเป็นข่าวอยู่ณตอนนี้นะครับกับคุณโดคอนนะการแลกเปลี่ยนก็สามารถแลกเปลี่ยนหรือว่าเทรดได้ที่Kraken Huobi OKX Binance KuCoin FTX นี่ตอนนี้เจ๊งไปแล้วนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาจะกลับคืนมาหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีคดีเกี่ยวกับคุณแซมแบงก์แมนฟรายนะครับ โอเค แล้วก็สามารถเก็บเงินได้ใน MetaMask ด้วยนะ เขาระบุละเอียดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตารางการทำนายราคาของ Luna Classic กันดีกว่า เขาบอกว่าปี 2022 นะ Luna Classic เนี่ยเขาอยู่ที่ 0.02 ตัว 1 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ราคาต่ำสุดอยู่ที่ 0.03 ตัว 47 ดอลลาร์นั่นเอง เรามาดูจุดสูงสุดของแต่ละปีดีกว่า ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากดูแบบละเอียดนะครับ ก็pause ตรงจุดนี้หรือว่า stop วิดีโอไว้ก่อน แล้วก็ค่อยๆดูนะครับว่าแถวแถวแรกเนี่ยคือราคาสูงสุดนะ ก็แถวกลางนี่คือราคาโดยเฉลี่ยทั้งปี แล้วก็แถวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นราคาต่ำสุดนะของเจ้าตัว Luna Classic นะครับ ปี 2023 ราคาสูงสุดจะอยู่ที่ 0.041 ดอลลาร์นะครับ ปี 2024 ก็จะอยู่ที่ 0.02 ตัว 83 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็ปี 2025 นะครับ เข้าใกล้เคียง 1 บาทมากที่สุดละ ก็จะน่าอยู่ที่ประมาณ 80 ตังค์นะตอนนี้นะ ที่ 1 ดอลลาร์มีมูลค่าเท่ากับ 34.5.8 นะครับจุด8บาท ก็จะอยู่ในราวๆ rate นี้นะครับ แล้วก็ปี 2026 อยู่ที่ 0.7 นะครับ ก็ 1 ดอลลาร์น่าจะอยู่ในช่วงนี้เนาะ 2029 ถึง 2030 นะ แค่ 1 ปีมันโดดขึ้นมา 2 3 5 เท่านะครับ 5 เท่า ไม่ใช่ 5 เท่าธรรมดา น่าจะ 6 เท่าเลยนะครับ ก็อดทนอดกลั้นให้ได้นะครับ ว่ามันจะพุ่ง to the moon หรือเปล่า หรือการที่เป็น 2029 เนี่ย อาจจะเป็น 2004 ก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้การ repeg เริ่มมีเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาละ แล้วก็การเข้าใช้งานของตัว chain Terra Luna Classic นั้นเริ่มกลับตัวเข้ามาใช้งานกันมากขึ้น เริ่มมีคนเข้ามา stake มากขึ้น เริ่มมีคนเข้าให้ความสนใจมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ปี 2040 จะอยู่ที่ 51 ดอลลาร์เลยนะโอ้เยอะมากเลยนะ 51 ดอลลาร์ เดี๋ยวผมลองคิดเป็นเงินบาทดูว่าเท่าไหร่ 51 คูณ 34.5 แล้วกัน 1 เหรียญมีมูลค่าถึง 1,759 บาทนะครับถ้าปี 2050 โอ้โห อีก 20 กว่าปีใครจะอยู่ ใครจะดูรอบ้าง ถ้า 20 กว่าปี ถือไว้สักแสนเหรียญนะ ถือไว้สักแสนเหรียญ เดี๋ยวผมลองคิดดู 1 แสนเหรียญ 159 เนาะ ดอลลาร์คูณ 34 เราจะมีเงินทั้งหมด 540 ล้านบาท แค่เศษเหรียญนะ ถือเก็บแบบถือลืมไปเลยอย่างเงี้ยจนกว่าอายุแต่ละคนจะเกษียณหรือว่าอะไรเงี้ยก็ค่อยเปิดมาดูก็ได้เผื่อมูลค่ามันจะสูงมากๆนะครับ ก็หวังว่าอาจจะเป็นไปตามนี้ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าการที่เขาเปิดตัว Luna Classic นะที่สำคัญจริงๆ ประเด็นมันคือเขาต้องการช่วยเหลือนักลงทุนที่ล่มสลายเนาะที่มีการสูญเสียเงินจากการลงทุนก่อนที่เขาล่มสลายโอ้ก่อนที่จะล่มสลายนะผมจำได้ว่า 1 เหรียญของ Luna Classic Luna นะไม่ใช่ Luna Classic นะ Luna นั้นมีมูลค่าถึง 3,000 กว่าบาทต่อ 1 เหรียญถือว่าเยอะมากๆนะครับ 3,000 น่าจะ 3,000 กว่าบาท เยอะมากๆนะครับ แล้วอย่างนั้นก็เกิดเหตุการณ์ล่มหรือมีการยังไงอะทำให้เหรียญนั้นมิ้นออกมามากเกินไปนะครับ จนมูลค่ามันลดลงแบบฮวบฮาบทำให้นักลงทุนเทขายกันจ้าละวันเพื่อกันการติดดอยอ่ะ คิดง่ายๆนะครับการติดดอยยิ่งทำให้มูลค่าของเจ้าตัวลูน่านั้นลดลงไปเรื่อยๆ จนถึงศูนย์เกือบศูนย์อีกนิดเดียวจะถึงศูนย์ละ จะถือว่ามันเป็นศูนย์เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเลขศูนย์นำหน้ามันพุ่งมาเป็น 5 6 7 ตัวหรือจำไม่ได้นะครับ ที่ว่ามันพุ่งลงมาต่ำสุดมากๆครับโอเคนะครับ จากการวิเคราะห์ทางเทคนิคของเว็บนี้นะครับ Finance Shoot นะครับเขาบอกว่า Luna Classic เนี่ยมีศักยภาพที่จะเติบโตในอีกมากนะครับอย่างมีนัยสำคัญนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเกี่ยวกับ community ชุมชนของชาว Luna Classic เนี่ยแบบโอ้โหถ้าพูดกันตรงๆก็คือถ้าเป็นแฟนคลับดาราเกาหลีอะไรพวกนี้นะถือว่าแน่นมากๆ มีความรู้แน่นมากๆ แล้วก็ให้ความสนใจอย่างมากนะครับ บอกว่าราคาจะพุ่งไปสูงมากๆ แน่นอนในอีก 10-15 ปีนี้นะครับ เรามาดูรายละเอียดตรงนี้ดีกว่า ตัวนี้นะครับตัวเนื้อหานี้นะหรือว่าข้อมูลเนี้ยผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับเผื่อเพื่อนๆอยากเข้ามาอ่านแบบละเอียดนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถเข้ามาดูได้เลย เป็นลิงก์หน้าเว็บที่เขาพูดถึงนะว่าเขาบอกว่า Luna Classic เนี่ยมีเป็นชุมชนและฐานผู้ใช้ที่แข็งแกร่งมาก และนี่คือจุดหนึ่งที่จะทำให้เหรียญ Luna Classic เนี่ยพุ่งไปสู่ราคาที่มันควรจะเป็นเนาะไม่ว่า 1 ดอลลาร์ 10 ดอลลาร์หรือ 100 ดอลลาร์มันกลับเข้าไปได้แน่นอนนะครับ แต่มันก็อย่างว่าแหละครับ มันต้องแลกมาด้วยการต้องมีนักพัฒนาเข้ามาใช้งานอย่างมากแล้วผลิตตัวแอปพลิเคชัน หรือว่าตัวการใช้งานเนาะเรียกว่า use case นะครับ การนำไปใช้ของเจ้าตัว Luna Classic นั้นมากขึ้นนั่นเองครับ Luna Classic Coin เนี่ยมันมีอนาคตไหมสำหรับ Luna Classic นะครับ ถึงแม้มูลค่ามันจะร่วงไปมาก ถ้าเรานับอดีตของเขานะ อดีตของเขานี่โอ้โห ย่ำแย่แน่นอน เพราะว่าเป็นการร่วงแบบไม่ควรจะร่วง มันมีข้อผิดพลาดเกี่ยวกับระบบของเขาเนาะ อันนี้ซึ่งรายละเอียดลึกๆอ่ะเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าอีกทีว่า Luna Classic นั้นล่มเพราะอะไร และที่เรารู้ว่าเอ้ยมันเกี่ยวกับคุณแซมแบงก์แมนฟรายเนี่ยมันมาอย่างไงถึงมีผลกับ Luna Classic เนาะที่ล่มไปแม้กระทั่งตัวกระดานเทรด FTX เองก็ตามนะครับ เดี๋ยวก็มาเล่าแบบง่ายๆเนาะสรุปเข้าใจง่ายๆในถัดๆไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอรวบรวมข้อมูลแบบเข้าใจง่ายๆก่อนแล้วกันเขาบอกมีอนาคตสดใสอยู่แล้วครับ มีอนาคตแน่ๆ เพราะว่าผู้คนและชุมชนน่ะเขาเป็นปึกเป็นแผ่นกันมาก เช่นวิทย์ของ Luna Burn Luna Burn Army เนาะแม้กระทั่ง Luna ต่างๆครับ หลายๆชื่อเนี่ยเขาก็อัปเดตตลอดมีการช่วยในการพัฒนาตลอดนะ มีนักพัฒนาทั้ง L1 L2 เข้ามาร่วมงานกัน แม้กระทั่งเจ้าตัวทีมงานของ Terra Luna ชุดก่อน หรือว่าเรือน Luna Terra Foundation ก็เข้ามาช่วยนะครับ แล้วเขาบอกว่าเหรียญ Luna Classic นั้นจะพุ่งไปสู่ 1 ดอลลาร์สหรัฐหรือไม่นะครับบอกว่าไม่มีใครสามารถทำนายราคาในอนาคตได้อย่างแม่นยำอยู่แล้วครับ แต่ยังไงก็ตามครับ Luna Classic นั้นอาจจะสูงไปถึง 1 ดอลลาร์สหรัฐเลยก็ได้ ถ้านักพัฒนายังคงพัฒนาแพลตฟอร์มที่สามารถดึงดูดผู้คนเข้ามาใช้อย่างมหาศาลเหมือนแต่ก่อนที่มีคนนิยมเข้ามาใช้งานอย่างเยอะแยะมากมายนะครับ แสดงว่าตัวแอปพลิเคชันอ่ะมันต้องมีมากถึงหลักร้อยแอปทั้ง DeFi NFT และยิ่งตอนนี้นะครับ คุณเอ็ดเวิร์ดคิมเนาะเขาได้พัฒนาตัว AI ที่มาใช้งานใน chain ของ Luna Classic ด้วย ยิ่งทำให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาใช้งานเจ้าตัว Luna Classic อย่างแน่นอนและเยอะมากๆ แล้วก็เจ้าตัว AI นั้นอ่ะน่าใช้งานนะ เพราะว่าเขาสามารถ generate ภาพด้วยคำพูดได้ generate ภาพด้วยตัวหนังสือ และแม้กระทั่งสามารถพูดคุยตอบโต้กันอย่างนี้ได้เลย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาจบด้วยการอัปเดต proposal นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตเจ้าตัว proposal กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ การโหวตตัวนี้การโหวต proposal ของ 11561 นั้นผ่านอย่างสบายนะครับ ก็ถือว่า 99.5% โหวต yes นะครับ แล้วก็มีแค่ 0.5%เท่านั้นที่โหวต no นะครับ ก็ไม่ต้องห่วงครับ ผ่านอยู่แล้วครับ มันก็คงไม่มีใครโหวตเพิ่มมามากกว่านี้แล้วแหละ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดู proposal ต่อมาดีกว่า ตัวนี้เป็น proposal นะครับ 11563 นะครับ ก็จะเป็นของ a c e l a นะครับIBC เนาะ ก็จะตัวนี้จะกลับไปใช้ตัว IBC ของ Cosmos เพื่อสามารถเชื่อมโยงกับ chain ต่างๆ ได้มากมาย สามารถดึงดูดผู้คนให้เข้ามาใช้งานได้มากขึ้นนะครับ ก็มีคนโหวต yes ไปถึง 98.2% นะครับ แล้วก็มีคนโหวตอะไรเนี่ย abstain abstain 1%นะครับโหวต no 0.02 นะครับ แล้วก็มี no with veto ด้วยนะ 0.07 ก็น่าจะผ่านเลยครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นการเปิดประตูสู่โลกกว้างสำหรับ chain Terra Classic นะครับ โอเคครับคำเตือนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ควรศึกษาให้ดีก่อนที่จะลงทุนนะครับ เป็นไงบ้างครับ การอัปเดตข่าวสารในวันนี้ก็ส่วนใหญ่จะมานั่งคุยกันมากกว่าว่า Luna Classic นั้นจะไปในทิศทางไหนเนาะแล้วก็ชุมชนได้ให้ความสำคัญต่อ Validator มากๆ รวมถึงข่าวเกี่ยวกับการคาดการณ์ราคานะครับของเว็บ Finance Shoot นะครับว่ามันจะพุ่งไปสู่ 1 บาทในปี 2025 ซึ่งยังไงก็ตามครับว่าการที่มันจะกลับไปสู่ 1 บาทได้ มันต้องมีการใช้งานอย่างมากแน่นอน ว่าต้องมีโปรเจกต์ออกมาอย่างเยอะกว่านี้นะครับ ก็หวังว่าแค่การ repeg ก็อาจจะกลับไปสู่ 1 ดอลลาร์ได้ก็เป็นได้นะครับ ก็ไม่อยากพลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ Luna Classic นะครับ รบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe และก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่อไปนะครับพลาดประการใดพิมพ์แนะนำเพิ่มเติมหรือก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ